ทุกคนโจมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านขาย Robux แบบ VIP Server rate 7และตอนนี้เนี่ยทางร้าน Lawabux ก็ปรับ rate ส่ง game pass ใหม่ด้วยนะครับ เป็น rate 10 เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น All Star Anime Fighter King Legacy Blox Fruits แล้วก็ map อื่นอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วง และมีแอดมินพร้อมให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจ iHAVECPU ครับผม ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ พวกนายสนใจ เอาไมค์จากบอสสกอตคาลตันเปล่า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผม
โอ้ช่วยหน่อยก็ได้นะมันนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เอาก็ได้
มามา
มาช่วยเราหน่อยมาช่วยเราหน่อยตรงนี้ดิอยากได้ไอ้นี่
ไป เลิน
<laughs> อยากได้ไมค์
อยู่ไหนอ่ะ
2% นี่เข้ามาคนสุดท้ายคนสุดท้าย
ครับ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 
ฮะ
ใครเข้าคนสุดท้ายวะตั้นคนที่อะไร
ไม่
กูเข้าคนสุดท้ายกูเข้าคน
โอเค
เล่นเล่นไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะได้ไหม100%
สุดท้าย
คือเงื่อนไขของมันคืออะไรอ่ะคือแบบโอกาสได้
ไม่ใช่ 2%
skin เหรอใช่ไหม
ไม่
หรือว่าต้องชนะมันอย่างเดียว
ได้ไหมอย่างเดียว
อ๋อโอเค
โอ้ง่ายเกินง่ายเกิน
บอกก็ได้ไหมมันอย่างเดียว <laughs> ได้ยังไงวะ
สายฟ้าคิดไปเองหรือว่ามันเป็นข้อต่อกระดูกวะ
เฮ้ยสวยสุดแล้วตั้น
มันเหมือนข้อต่อกระดูกเลย
เฮ้ย โน้ตไม่โหลด เมื่อกี้โน้ตไม่โหลด
ตกใจตกใจสายฟ้ามัวแต่มองสายฟ้า
อย่าไปมองสิ
บอสคงตายอ่ะจริง
โอ้ยเจอกลุ่มคนไทยโคตรดีเลยคุยรู้เรื่องหน่อย
กลุ่มคนไทย
ไม่ได้แบบ <coughs> สวัสดีครับ
ต้องทำเสียงเข้ม
<laughs> โอ้ ตาลายไหม
อะไรตอะไรสายฟ้า
<laughs> กินเหมือนกันเลย แต่ว่ามันมีปรับภาพดำนะถามว่าทำไมไม่ปรับภาพดำไม่ไงอยากให้คลิปมันแบบออกมาสวยๆเท่ๆ
ทำไมไม่บอกอ่ะ จะได้ปรับ
เอ้า
เกินปุยมุ้ย
<laughs> ตื้อ
เพลงเล่นสบายมากเลยอะ
สบายสบาย
ไม่ยากแล้วไม่ง่ายก็โอเคสนุก
ถ้าเขาแบบอัปเดต mod มาใหม่นี่จะมีบอสตัวไหนวะเนี่ย มันจะดีมากเลยนะถ้าทุกอาทิตย์เขาจะเปลี่ยนบอสใหม่อ่ะดีนะดีนะ
ทาบิ เป็นทาบิยักษ์
<laughs> ไอตัวไอ้นั่นนะไอกระโหลกหัวลอยได้นะ
แย่
โอ้
มันต้องมีอะไรแปลกใหม่อย่างนี้แหละ map มันถึงจะดี
เออแมปมาถึงจะคนเล่นกลับมาเล่นไงโอ้โหหายไปตั้งนานแล้วเว้ย โอ้โห
วันวันไม่อัพอะไรแปลกใหม่มาคนหาย
ไม่อยากจะพูดนะครับทุกคนตอนนี้ผมเล่นอยู่8คน บอสสกอร์200,000แล้วอ่ะผมยังอยู่ ทีมผมยังอยู่แค่170,000อยู่เลย <laughs> อะไรวะเนี่ย
กดพลาดมีคนกดพลาดแน่นอน
ตันเปล่า
ว่าไม่พลาดเลยตอนเนี้ย
ใช่เปล่าขี้โม
ใช่อันนี้ของจริง
ของจริงมังกรทอง
ของจริงกระเทียมทอด
<laughs>
ได้ตั้ง 99.19% นะ
โอ้โห โอ้โห240,000คือคะแนนมันเวอร์มากเลยอะ
แพ้บอสอ่ะ ก็คือต้องเล่นเป็นทุกต้องกดไม่พลาดทุกคนหรือเปล่าเนี่ยถึงจะชนะเนี่ย
อาจจะเป็นไปได้นะ ดูดิจะได้ไม้เปล่า มันจะมีโอกาสที่ได้ไม้ไอ้นี่ด้วยนะไอ้ไม้สีลุงอ่ะคือ
ผ่านถึงตัว
โอ้ย
โคตรอยากได้เอื้อ
ยากเหรอเนี่ย
ไม่รู้เล่นรอบแรก
<laughs> โอ
ได้เลย้
โอ้เกินปุย
เลยได้ซ้ำด้วย
เกินไปมุ้ย
มุยมุย
ได้ซ้ำ ได้ซ้ำทุกรอบ
อุ้ยลืมปิดเกือบลืมปิดไปแล้ว
<laughs> โหเล่นครั้งแรกได้เลยมันโคตรโหด
2%เนี่ยดวงคนดี
มันเท่นะอยากได้อะ
ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
ไม่เห็นจะได้เลย
<laughs> ยังไม่เห็นเลยรูปร่างมันเป็นยังไงเนี่ยไม่โอ้พลาดเลย
<laughs> ถ้ามันเรืองแสงคือเท่มาก บอกกันนั้นแหละ
เรืองแสงแบบ LGB
<laughs>
ไม่ว่าถือไกลแค่ไหนคุณก็จะเห็น
โอ้
ชอบจริงไอ้ท่อนนี้ ท่อนที่คนทั่วไปเล่นได้
<laughs>
สนุกแต่เล่นได้ เฮ้ยคะแนนนำคะแนนนำ
รู้เปล่าบอสตัวนี้คือใครตั้น
อ่ะ
รู้เปล่า
บอสตัวนี้
รู้เปล่ารู้เปล่า
ไม่รู้อ่ะแต่ท่าทางคุ้น
คนสร้างเกม Five Nights at Freddy's อ่ะ
ใครวะ
สกอตเคาตันไงตัวเหลี่ยมๆอ่ะสี่เหลี่ยมอ่ะ
สลิมเหลี่ยมไม่ครับ
มันเป็นโลโก้เขา <laughs> เฮ้ยไม่เกี่ยว
อ๋อ
ยังได้ 100% อยู่ว่ะ ตาลายกับอันนี้มากเลย
สายฟ้าหรือกระดูกครับพี่
<laughs>
<laughs> โอ้แม่ผมทำมาได้ขนาดนี้ก็ดีแล้ว
เท่เท่นะ map สวย map สวย
ดีแล้วดีแล้วมีอะไรแปลกใหม่สนุกดี
จริง สนุกสนุก สนุกมาก ไหนไหม
ดีกว่าดีกว่าซ้ำๆจำเจ
เออจริง รู้เปล่าอัปเดตเนี้ยอัปเดตมา14 mod เลยนะ
โอ้โห
<laughs> อัปเดตเหมือนโกรธใครมา
เอาไม่ได้อัปเดตนานไง
เขาแก้อันนี้ไงแก้เรื่องเสียงไงเพราะว่า
จัดเน้น
เขา เรียกว่าไงอะ เสียงไอ้ Roblox มันลบเสียงไอ้นี้ออกลบเสียงเพลงออกทั้งหมดก็เลยต้องลงใหม่ การลิขสิทธิ์ไง
อ้าวทำไมลบออกอ่ะ
ก็เข้าใจอยู่ว่าเพลงลิขสิทธิ์มันเยอะ เขาเลยต้องลบออกไง อยากให้ Roblox โดนฟ้องอ่ะ <laughs> โดนฟ้องแค่นี้ยังไม่พอ
จะ จ่ายเงินจ่ายหมดบริษัทจะหมดลิขสิทธิ์ทุกเกมเลยป่ะเนี่ย
<laughs> ก็เลยต้องแบบ
จ่ายไม่ไหวอ่ะบอกเลย
เลี่ยงไงลบ
ไม่ไหวละสู้บอสไม่ตาย มันมีวันชนะไหมเนี่ยหรือว่าไม่มีวัน
ไม่แน่ใจไม่เคยอ่ะโอ้อะไรคะ 100% ไม่เห็นเห็นอันนี้เลย
สงสัย ต้องลองจัดทีม8เก่งทุกคนแล้วแหละ
แบบเปิดโปรให้หมดเลย <laughs> โอ้ดูดิ
โอ้โหเกิน
2.5 ยังไม่ได้เลยอ่ะยังไม่ได้เลย
ได้แต่ไม้ขาวอ่ะ
ได้กันบ้างไหม ห่าง 50,000 สิ 500,000 ได้ไง <laughs> ก็เยอะไป
50,000 สูญหายตัวหนึ่ง
โอ้ไม่ได้อ่ะ
โอ้ย 2.5 มันเพิ่มเรื่อยๆปะ
2.5 โอ้
เปอร์เซ็นต์อะ
ได้ไป 2.5%
ใช่โอ้ได้แล้วโอ้ไอ้น่าเกลียดไม่ได้แล้วกดบล็อก
เย้ ได้ ได้แล้ว
โอ้เกิน ต้องมาแล้วต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย
ต้องมาแล้วป่ะ
โป๊ะโป๊ะ
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
แปะ แปะโป๊ะ โป๊ะแปะ
มา มา
มาดิ
มาดิ
มาดิ มาไม่ธรรมดาไม่ถ้าเราได้ไม่
มีใครได้มั่งมีใครได้มั่ง
ได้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 นะได้ไม้ธรรมดา
ธรรมดาซ้ำๆมันจะได้อะไรไหม
<laughs> หมายถึงไม้
ฮะไม่หมดนี่
<laughs> ไม่ไม่ทองคำ
มันต้องออกมาแล้วจังหวะนี้
มาต้องมา
ไม่เหลี่ยม
มีใครได้ยังมีใครได้ยังเอาได้ซ้ำ
ทำอย่างได้ไม้
ได้ซ้ำอีกรอบนึงเลย
99%
ผ่านมาถึงอาทิตย์แล้วทำไมยังไม่ได้ใหม่
อ๋อเพิ่งมาจริงจังเล่นเฮ้ยอย่าเศร้าสิบัว
2% หรือ2 ปีเอาให้แน่
2 ปี เฮ้ยไม่เพิ่งเห็นว่าไม่เรืองแสงอะตั้นเห็นปะ เท่อะ เห็นไหม
ดีใจจริงๆเลยไม่เรื่องแขวน
โอ้ไม่ได้เลยว่ะ
ได้ยังได้ยัง
มาไหม
หมดความหวังนั่งน้ำตาลินแล้วเนี่ย
หมดความหวังแล้วเนี่ยเฮ้ยมาไหม
ไม่ออก
โอ้โหเนี่ย 2.5 มันโคตรเยอะ
มีใครได้ยังมีใครได้ยัง
เยอะเกินเยอะจนไม่ออกอ่ะ
นายได้ยังไงวะโปปะเนี่ย จริง
เฮ้ยหรือมันตั้งให้ห่าง 50,000 วะ
ไม่แน่ใจ
เนี่ย50,000 อีกละ อ๋อ
โอ้ไม่ได้โอ้โอ้โอ้เกมกาก
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all. I wanna thank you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  all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.